ว่าแต่ว่าหนูเลยาทำงานทำการอะไรล่ะลูก แล้วเนี่ยหนูคบกับตาโด่งมากี่ปีแล้วคะลูก
คุณนายครับ เข้ามาหาผมหน่อยครับ
มาแล้วค่ะเจ้านาย เจ้านายต้องการอะไรหรือเปล่าคะ
คุณนายครับ ผมมีเรื่องจะขอให้คุณช่วยจะได้ไหมครับ เรื่องส่วนตัวนะไม่ใช่เรื่องงาน
อุ๊ย เจ้านายหล่อขนาดเนี้ยไม่ต้องขอก็ได้ค่ะ
คุณอายครับ มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ เรื่องมีอยู่ว่า คุณแม่ของผมอะ อยากให้ผมแต่งงานไง แต่ผมเนี่ยยังไม่พร้อมผมอยากจะมุ่งเรื่องงานก่อนนะ คุณแม่ของผมไม่ยอม ถ้าผมยังไม่แต่งงานนะ เขาก็จะยกมรดก และบริษัทเนี่ยให้มูลนิธิไป แล้วก็ไปอยู่วัด แต่ผมเนี่ย ก็ไม่เคยมีใคร แล้วก็ไม่เคยจีบใครด้วย ผมเลยอยากให้คุณช่วย ใช่
อืม เอาแบบนี้สิคะเจ้านาย เจ้านายเนี่ยก็จ้างใครสักคนมาเป็นแฟน พอแม่ของเจ้านายสบายใจหรือว่าแต่งงานแล้วเนี่ย เจ้านายก็แกล้งเลิก <laughs> พอถึงเวลานั้นเนี่ยนะคะแม่ของเจ้านายเนี่ยก็คงไม่ว่าอะไรแล้วล่ะค่ะ
ฉันก็คิดแบบนั้นนะนะ แต่มันก็ต้องหาคนที่ไว้ใจได้นะ แต่ถ้าไปเจอคนที่หวังใจได้ ฉันว่า เรื่องมันก็คงไม่จบแค่นั้นหรอก
มันก็จริงนะคะ ฉันรู้แล้ว เจ้านายเนี่ยก็เอาพวกพนักงานฝ่ายผลิตที่มาจากบ้านนอกอะค่ะ พวกบ้านนอกเนี่ยนะคะ มันดูซื่อๆวันๆมันก็ทำแต่งานนะคะมันคงไม่คิดอะไรหรอก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องเนี้ยดิฉันเนี่ยจะจัดการให้เองค่ะ
ก็ดีนะ ทำอะไรครับคุณแม่ กลิ่นหอมถึงด้านนอกเลยอะ
นี่ วันเนี้ย คุณแม่จะได้พบหน้าลูกสะใภ้ครั้งแรก คุณแม่ก็เลยลงมือทำกับข้าวเองเลยเนี่ย เอานั่งนั่งนั่งก่อนนั่งก่อนทานอาหารด้วยกัน
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณป้า
ยังจะเรียกคุณป้าอีกเหรอหนูเรียกคุณแม่สิคะ
ค่ะคุณแม่
คุณแม่ครับอันนี้คุณเยยาครับ
ว่าแต่ว่าหนูเลยาทำงานทำการอะไรล่ะลูก แล้วเนี่ยหนูคบกับตาโด่งมากี่ปีแล้วคะลูก
คุณแม่ครับนี่คุณเลยาเขาจบมาจากเมืองนอกครับตอนนี้กำลังศึกษาดูธุรกิจว่าจะเปิดบริษัทครับคุณแม่
นี่แม่กำลังถามหนูเลยาอยู่นะลูก
เออคือหนูรู้จักกับคุณ รู้จักกับคุณโด่งตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้วค่ะ เพิ่งจะห่างกันตอนที่หนูไปเรียนต่างประเทศค่ะ
แล้วนี่หนูสองคนอ่ะวางแผนกันยังไงบ้างที่จะแต่งงานแต่งการกันเมื่อไหร่ นี่แม่ก็แก่มากแล้วนะแม่อยากอุ้มหลานไวๆอ่ะลูก
คุณแม่ครับผมว่าเรากินข้าวกันเถอะครับ คุณแม่ถามคุณระยาจนคุณระยาเขาอายหมดแล้วเนี่ย
เอาคุณ คุณแม่คะ พี่โด่งคะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
เข้าห้องน้ำครับ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายนะครับ
เออนี่ตาโด่งไม่รู้แหละ พูดความจริงกับแม่มา
ความจริงอะไรครับคุณแม่
แล้วจะคิดว่าแม่โง่เหรอแม่ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ
แต่ ผมขอโทษครับคุณแม่ แค่ผมอยากให้แม่สบายใจอ่ะ
เอาล่ะ ถึงแกจะจ้างเข้ามาหรือพามาจากไหนก็ตาม แม่บอกตรงๆเลยนะว่าแม่ ดูจากกิริยาท่าทางและการพูดจาของแม่หนูเรยานี้แล้วนะ แม่รู้สึกว่าแม่ชอบ ถูกชะตา แม่ตัดสินใจแล้วแหละ ว่าแม่เอาคนนี้
คุณแม่
แกไม่ต้องพูด แม่ดูจากสายตาแกแล้ว แกก็มองหนูเรยาก็ไม่ต่างจากคุณแม่ใช่ไหม ไม่รู้ล่ะ แกจะทำยังไงก็ได้ให้เขารักแกและยอมแต่งงานกับแก
คุณแม่ครับ
นี่เป็นคำสั่ง
เอ้าคุณอาย คุณอยู่ไหนเนี่ย เข้ามาหาผมเลยนะ
สวัสดีค่ะเจ้านาย
คุณอาย เรื่องที่ผมให้ไปตามคุณเลยาน่ะเป็นยังไงบ้างตามเจอไหม
ดิฉันก็ตามอยู่ค่ะแต่ว่าหาไม่เจอเลยอะค่ะ ฉันก็ไปถามที่แผนกแล้วนะคะแต่เขาบอกว่าเลยาเนี่ยลาออกไปเกือบเดือนแล้วค่ะ
ผมไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงอะจะใช้ประวัติที่ไหนก็ได้ผมให้เวลาคนหนึ่งอาทิตย์นะ ก่อนที่ผมจะแต่งงานนะ ถ้าตามไม่เจอนะ คุณแม่เล่นงานผมแน่เลย
ค่ะดิฉันเนี่ยจะพยายามทำให้ได้ค่ะ
ไม่ใช่แค่พยายาม ต้องทำให้ได้นี่เป็นคำสั่งนะ
ค่ะค่ะเจ้านาย เออแล้วนี่เจ้านายจะไปไหนคะ
ห้องน้ำไง
อุ้ย ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยกู
อุ๊ยสวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดีคะ
มาร้านกาแฟใช่สั่งข้าวผัดหรือไงถามมาได้
ค่ะค่ะค่ะไม่ทราบว่ารับน้ำอะไรดีคะคุณลูกค้า
ฉันเอาน้ำแดงโซดา ขอแบบไม่หวานมากนะ เดี๋ยวอ้วน
ค่ะงั้นรอสักครู่นะคะ
อะไรของคุณโด่งก็ไม่รู้เนี่ย โอ๊ยแต่อีกแค่พนักงานเด็กบ้านนอกคนเดียวทำไมต้องตามหาให้มันยุ่งยากด้วยวะ ตอนแรกก็ทำเป็นไม่คิดอะไร ทำไมเราต้องหาเรื่องใส่ตัวด้วยเนี่ย ถ้าฉันไม่ห่วงส่วนแบ่งของมรดกนะ ฉันไม่มีทางทำอะไรเหนื่อยแบบนี้ได้นอน เฮ้ยแล้วอีเด็กนั้นมันหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยเครียด หายไปไหนวะเนี่ย
เจ๊ นี่เงินค่ากาแฟลูกค้า เออแล้วก็มีล็อกสามสั่งอีกสามแก้วนะจ๊ะ
เหมือนเดิมใช่ปะ
ใช่จ้ะ
เลยา นี่ แก หายไปไหนมาเนี่ยฉันตามหาแทบแย่
คุณอาย ฉันขอโทษ ฉันไม่อยากหลอกใครแล้ว อย่าให้ฉันทำต่อเลยนะคะ แค่นี้ฉันก็รู้สึกผิดจะแย่อยู่แล้วค่ะ
เออเดี๋ยวนะคะ นี่มันเกิดอะไรกับพวกคุณสองคนคะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันคะ
ก็อีเด็กเจนี่สิคะ มันหนีงานแต่งมา
เอ้า
หืม นี่ เธอรับงานแล้วเนี่ย ยังไงเธอก็ต้องกลับไปทำให้จบ ไม่งั้นน่ะ ฉันจะทำยังไง
แต่สิ่งที่เราทำมันไม่ถูกต้องนะคะ มันคือการหลอกลวง
แหม นี่แกคิดจะเป็นคนดีสำนึกผิดหน่อยเลย โห ตอนรับงานเนี่ยทำไมแกไม่รู้จักคิดฮะ ฉันไม่รู้ล่ะยังไงเนี่ยแกก็ต้องกลับไปรับงานกลับไปทำให้จบ ไม่อย่างนั้นแล้วก็ แกจะต้องรับผิดชอบในส่วนที่ฉันต้องได้
ส่วนของคุณน่ะมาเอาผมก็ได้
อุ้ย คุณดงนี่ค่ะเลยาฉันเจอเลยาแล้วค่ะ
เลิกเสแสร้งเดี๋ยวแล้ว ผมรู้ความจริงหมดแล้วนะ
เลยา นี่ ทำไมแกถึงกลับมาแต่งตัวเป็นสาวโรงงานแบบนี้อีกล่ะ เดี๋ยวคุณโด่งคุณนายมาเห็นเข้าเนี่ย แผนแตกหมดเลยสิ
เออคุณอายคะ ฉันไม่อยากทำงานนี้แล้ว ฉันรู้สึกผิดที่หลอกเขา ฉันขอไปทำงานนี้นะคะ
ไม่ได้ นี่ แกจะมาสำนึกผิดเลยตอนนี้ฮะ งานเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วเหลือก็แค่แกแต่งงานกับคุณโด่ง แล้วก็เดี๋ยวคุณโด่งเขาก็หาวิธีหย่ากับแกเองแหละ นี่พอถึงเวลานั้นน่ะก็เข้าแผนของเรา แกเนี่ย ก็ต้องขอเงินเข้ามาสักก้อน และแกเนี่ยก็เอาส่วนของฉันมาให้ฉันแล้วแกเนี่ยก็เอาค่าจ้างของแกไป ทีเนี้ยถือว่าแกได้สองต่อเลยนะ นี่ แกเนี่ยอย่าทำเป็นเรื่องเยอะหน่อยเลย เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยฉันจะมารับ เข้าใจไหม
คุณโหน่งคะฉันขอโทษคุณจริงๆค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกคุณเลยนะคะ
เออคือฉันก็ ต้องขอโทษด้วยนะคะเจ้านายคือที่ฉันทำไปอะค่ะมันก็แค่อารมณ์ชั่ววูบอะค่ะแต่ตอนเนี้ยฉันสำนึกผิดแล้วนะคะให้โอกาสฉันได้แก้ตัวนะคะ
คุณนาย ผมเสียดายนะที่คุณแม่ของผมอะไว้ใจคุณ เลยา ผมกะจะเอาผิดพวกคุณสองคนตั้งแต่ที่รู้ความจริงแล้วนะ แต่ผมก็ปล่อยให้พวกคุณเล่นกันต่อไป ก็เพราะว่าผม เกิดรักคุณขึ้นมาจริงๆไง ผมเลยให้คุณหลอกต่อไป
เหมือนในละครทีวีเลยนะคะ อุ้ย
ทำไมอะเลยา ทำไมเธอไม่เล่นต่อให้มันจบล่ะ อย่างน้อยอะ แม่ฉันจะได้สบายใจไง แล้วที่สำคัญ ฉันก็มีความสุขที่ฉันได้แต่งงานกับคนที่ฉันรัก ถึงแม้ มันจะเป็นเรื่องโกหก ชั่วคราวก็ตามนะ
ฉันขอโทษคุณจริงๆค่ะ คุณกับแม่ของคุณอะเป็นคนดี แล้วคุณแม่ของคุณอะก็เอ็นดูฉันเหมือนลูก ฉันเลยสำนึกผิด ฉันไม่สามารถหลอกคุณได้จริงๆ
เลยา ถ้าคุณไม่รักผม ก็ไม่ต้องสนใจผมก็ได้ แต่ผมขอถามหน่อย คุณหนีผมไปทำไมฮะ
ก็เพราะฉันรักคุณไงคะ ฉันถึงหลอกคุณไม่ได้อะ
เลยา
คุณโด่งคะ ไม่มีใครมีความสุขหรอกนะคะ ที่หลอกคนที่เรารัก
ผมรักคุณนะเลยา แต่งงานกับผมนะ นะ
ไม่ค่ะ ฉันแต่งงานกับคุณไม่ได้ เออแบบถูกจ้างอะ แต่ฉันจะแต่งงานกับคุณ ด้วยความรักค่ะ เออ นี่เจ้านายให้อภัยฉันแล้วใช่ไหมคะ
คนรู้ว่าทำผิดแล้วสำนึกได้ มันก็น่าให้อภัยหรอกนะ แต่เธอ ให้ความโลภมาครอบงำเหมือนถูกของดำเข้าสิงเนี่ย เอางี้ ผมจะไม่ลงโทษคุณหรอกนะ แต่ผมจะให้คุณ ไปเป็นสาวโรงงาน
แต่ฉันเรียนจบสูงนะคะ
คุณไม่ทำก็ได้นะ ผมจะให้กฎหมายลงโทษคุณแทน